เดอะซัน สื่อดังจากอังกฤษ ขุดประวัติแฟนนูนเญซ เผยเป็นแม่หม้ายลูกติด แถมอดีตสามีเป็นอดีตแข้งบาร์ซ่าอีกด้วย กลายเป็นแข้งที่ได้รับความสนใจอย่างมากสำหรับดาร์วิน นูนเญซ กองหน้าค่าตัว หนึ่งร้อย ล้านยูโรของหงส์แดงลิเวอร์พูล ทีมดังในศึกพรีเมียร์ลีกอังกฤษ ที่ได้รับการเปิดตัวอย่างเป็นทางการไปเป็นที่เรียบร้อยแล้ว ล่าสุด เดอะซัน สื่อจอมแฉของเกาะอังกฤษ ได้ขุดคุ้ยเรื่องราวนอกสนามของกองหน้าทีมชาติอุรุกวัย โดยพุ่งเป้าไปที่สาวข้างกายของเจ้าตัว ก่อนได้ความว่าแฟนสาวของเจ้าตัวก็คือ ลอเรนา มานาส หญิงชาวสเปน ล่าสุดเธอเพิ่งให้กำเนิดลูกชายตัวน้อยกับดาวยิงวัย ยี่สิบสอง ปี เมื่อต้นปีที่ผ่านมา โดยเจ้าตัวตั้งชื่อว่า ดาวิน นูนเญซ จูเนียร์ อย่างไรก็ตาม สาวผมบลอนด์แสนสวยรายนี้ เคยมีลูกสาวอายุ เจ็ด ขวบที่เกิดกับ อเล็กซ์ บีดาล อดีตดาวเตะบาร์เซโลนามาก่อน อย่างไรก็ตามความรักของทั้งคู่นั้นไม่เป็นปัญหาแต่อย่างใดเมื่อดาวิน นูนเญซ พร้อมที่จะรับเลี้ยงโคเอ ลูกสาวตัวน้อยที่เกิดกับแข้งชาวสเปน อดีตสามีเก่าของแฟนสาว หลังจากที่ทั้งคู่นั้นพบรักกันตั้งแต่สมัยค้าแข้งอยู่อัลเมเรียในลาลิก้าสเปน ก่อนที่ในช่วงเดือนกันยายนปี สองพันยี่สิบ เจ้าตัวจะเซ็นสัญญาย้ายไปร่วมทีมกับเบนฟิก้า ซึ่งในงานแถลงข่าวเปิดตัวนั้น เจ้าตัวได้เผยว่าพร้อมที่จะทุ่มเทเพื่อครอบครัว รวมถึงแฟนสาวด้วย ถือเป็นการสารภาพต่อหน้าสื่อเป็นครั้งแรกว่าได้คบกับลอเรนา มานาส แฟนสาวเป็นที่เรียบร้อยแล้ว สำหรับอนาคตต่อจากนี้ต้องตามดูกันว่าดาวิน นูนเญซ ที่ได้เซ็นสัญญาค้าแข้งยาว หก ปีกับหงส์แดงลิเวอร์พูล จนถึงเดือนมิถุนายนปี สองพันยี่สิบแปด จะหอบสาวข้างกายมาใช้ชีวิตที่เมืองลิเวอร์พูลหรือไม่ โปรดติดตามกันต่อไป ขอบคุณที่มาของข่าวจากเว็บสนุกด้วยนะครับ แล้วพบกันใหม่คลิปหน้า สวัสดีครับ